ครับ สวัสดีครับ ผม Eto Gamer นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาว Roblox กันทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันใน map All Star Tower Defense นะครับ คลิปนี้นะผมก็จะพาไปลง raid กันนะครับ ก็เป็น raid ที่มีชื่อว่า Candy Raid นะครับ ก็จะพาไปเก็บ Candy กันเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะผมก็จะเอาเซตนี้ไปเล่นเลยนะครับ ก็จะเป็นเซตหกดาวล้วนๆเลยนะครับ โอเค ตัวแรกนะครับก็จะเป็นเมกาสานะครับเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ เอาไปเพื่อ buff เงินนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff damage ให้กับนาราชานะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็นมาเจแลนะครับ เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ใส่ orb ของเจ้าตัวไว้เลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นนารัญชานะครับ เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ใส่ orb ไฟไว้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นหนวดดำนะครับ เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ใส่ orb ของเจ้าตัวไว้เลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นไอนะครับ เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ใส่ orb ลุงไว้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสปีดวากอนนะครับ เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ใส่ orb ลดเงินนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไว้ โอเค พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ Candy Raid นะครับผม โอเค Start โอเคครับ เข้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะวาง Speed Wagon ก่อนเลยนะครับ แล้วก็เปิด auto skip ไปด้วยนะครับ เราก็จะเล่นกันแบบ full auto skip นะครับ แล้วก็เลือกเป็น normal นะครับ หรือว่าไม่เลือกก็ได้นะครับ โอเค เขาก็จะเลือกเป็น normal ให้เรานะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวรอนะ เราก็กดคูณสองได้เลยนะครับ โอเค พอขึ้น wave ที่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวรอนะครับ ผมจะ Speed Wagon นะครับหนึ่งขั้นนะครับผมก่อนขึ้น wave ที่สองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรออัพ Speed Wagon ครับ อัพไปเลยนะครับ อ่า แล้วพอขึ้น wave ที่สองนะครับ ก็วางนารัญชานะครับผมหนึ่งตัวนะครับ โอเค แล้วก็รออัพ Speed Wagon นะครับ ก่อนขึ้น wave ที่สามนะครับหนึ่งขั้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอเลยนะครับ โอเคครับไป พอขึ้น wave ที่สามนะครับ ก็อัพ Speed Wagon นะครับหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นนะครับ แล้วก็ถือไอรอไว้เลยนะครับ เราก็จะวางไอนะ ก่อนขึ้น wave ที่สี่นะครับ โอเค มันจะมีเงินเด้งขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวรอวางได้เลยนะครับ โอเค วางได้เลยนะครับ พอขึ้น wave ที่สี่นะครับ ก็วางนันชาเพิ่มนะครับผม อ่าสองตัวนะครับ เป็นสามตัวนั่นเอง โอเคครับ แล้วก็มาอัพไอนะครับหนึ่งขั้นสองขั้นนะครับสามขั้นนะครับ แล้วก็ทำการ buff ได้เลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอ next wave นะครับ พอขึ้น wave ที่ห้านะครับ ก็อัพนันชานะครับหนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็ไปลงให้กับ Speed Wagon นะครับหนึ่งขั้นสองขั้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอ next wave นะฮะ โอเค พอ wave ที่หกนะครับ ก็อัพดันชานะครับผม อ่า เป็นขั้นที่สองนะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มาลงให้กับ Speed Wagon ครับ หนึ่งขั้นนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวรอ next wave นะครับ พอ wave ที่เจ็ดนะครับ ก็อัพ Speed Wagon ครับ หนึ่งขั้น สองขั้นนะครับ แล้วก็ทำการวางโหนดดำนะครับผม ตรงนี้นะครับ หนึ่งตัวปรับลาดครับ อัพไปเลยครับ สองขั้น โอเค เดี๋ยวรอ next wave นะครับ พอ wave ที่แปดนะครับ ก็อัพดันชานะครับผม อ่า เป็นขั้นที่สามนะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มาลงให้กับ Speed Wagon ครับ หนึ่งขั้นนะครับผม อ่า แล้วเงินที่เหลือเนี่ยก็มาลงกับไอนะครับ หนึ่งขั้นนะครับ ถ้าลงได้อีกหนึ่งขั้นก็ลงได้เลยนะครับ ถ้าลงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ wave ที่เก้านะครับ ก็อัพ Speed Wagon ครับ หนึ่งขั้นสองขั้นนะครับ แล้วก็มาลงกับไอนะครับ หนึ่งขั้นสองขั้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอนะครับ อัพ Speed Wagon นะครับ โอเค wave ที่สิบนะครับ ก็อัพ Speed Wagon ครับ หนึ่งขั้นสองขั้นนะครับ โอเค แล้วก็มาวางโหนดดำนะครับผม อ่า wave ที่สิบนะครับ ก็เดี๋ยว wave ที่สิบเอ็ดนะครับ อ่า ก็วางนันชานะครับผม แล้วก็อัพขั้น max ไปเลยนะครับผม แล้วเงินที่เหลือเนี่ยก็มาลงให้กับ Speed Wagon ไม่ได้นะครับ เราก็มาลงให้กับไอนะครับ หนึ่งขั้นสองขั้นนะครับ โอเค เราก็จะฟาร์มเงินนะครับผม wave ที่สิบสองนะครับ ก็อัพให้กับ Speed Wagon ก่อนนะครับ หนึ่งขั้นนะครับผม แล้วก็มาลงให้กับไอครับ หนึ่งขั้นสองขั้นนะครับ โอเค เราจะลงให้กับ Speed Wagon ก่อนนะครับ เป็น main นะ แล้วก็มาลงให้กับไอนะครับผม โอเค wave ที่สิบสามนะครับ ก็อัพ Speed Wagon ครับ หนึ่งขั้นนะครับผม แล้วก็มาอัพให้กับไอครับ หนึ่งขั้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอขึ้นเว็บนะครับ เว็บที่สิบสี่นะครับ ก็อัพ Speed Wagon ครับ หนึ่งขั้นนะครับ สองขั้นนะครับ อ่า ก็เป็นเว็บสุดท้ายนะครับ เว็บที่สิบสี่ที่เราจะฟาร์มเงินนะครับ ก็พอแค่นี้นะครับ เราก็จะมาวางราชาเลยนะครับ วางให้ครบแปดตัวเลยนะครับผม อ่า เราก็อัพขั้น max ไปเลยนะครับ โอเค ก็ขายนานชาข้างหลังนะครับ แล้วก็มาวางข้างหน้านะครับผม อัพขั้น max ไปเลยนะครับผมแปดตัวนะครับ โอเค ก็วางแล้วก็อัพได้เลยนะครับ สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว อ่า เดี๋ยวผมขายข้างหลังนะครับ โอเค แล้วก็มาวางตรงข้างหน้านะครับ โอเค ตอนนี้นานชาก็ ขั้น max หมดแล้วนะครับแปดตัว แล้วเงินที่เหลือเนี่ยก็มาวางมาเจแลนะครับ ก็วางหลังต้นไม้เลยนะครับผม อ่า วางไปเลยนะครับผม โอเค อัพขั้น max ตอรี่นะครับ โอเค ขั้นที่หกนะ เราก็วางไปได้เลยนะครับแปดตัวนะครับ โอเค ส่วนใครเผลออัพไปขั้นที่อ่า ขั้นสี่แสนสี่นะครับ หรือว่าขั้น สี่แสนกว่าเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงก็ผ่านแน่นอนครับ ก็วางเท่าที่วางได้นะครับ โอเค ก็วางไปเลยนะครับผม สาเหตุที่ผมวางเมอร์เจแลนตรงนี้เนี่ย เพราะว่าวงเขาจะ ถึงประมาณขอบบ้านเราพอดีนะครับ ประมาณนี้เนาะ เราก็วางไปเลยนะครับผมแปดตัวนะ แต่ว่าเราจะวางได้แค่หกตัวก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวรอหนวดดำนะครับ สโลบอสนะครับผม อ่า เราก็จะขายหนวดดำนะครับสองตัวแล้วก็ไปวาง มาเจแลนเพิ่มนะครับ ตอนนี้เราก็กดคูณสามได้เลยนะครับ โอเค ส่วนใครเล่นคูณสามได้ตั้งแต่แรกเนี่ยก็เล่นได้เลยนะครับ สเต็ปนี้นะครับเล่นได้เลย แต่ว่าผมถนัดคูณสองนะเพราะว่าวางตัวไม่ทันนะครับ โอเค สโลเสร็จแล้วนะครับ ก็ ขายหนวดดำทิ้งนะครับ แล้วก็มา วางมาเจแลนเพิ่มนะครับผม อ่า สองตัวนะครับ ก็อัพไปเลยนะครับผมขั้นแม็กตอรี่นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ขั้นแม็กตอรี่นะครับแปดตัวเรียบร้อยนะครับ ก็ กดคูณสามได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้ก็รอบอสเดินเข้าบ้านแบบตึงๆนะ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเล่นนะผมก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผม โอเค ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ see you again.